ครับวันนี้เราก็มาอยู่กันที่วิเชียรรัมย์ยางยนต์นะครับ วันนี้เราพาทุกท่านนะมาชมกับยาง โคตร ออฟโรดนะครับผมยาง FALKEN นะครับผมยาง เอ็ม ที นะครับขนาด สองแปดห้า เจ็ดห้า อาร์ สิบหก นะครับตัวนี้มีหลายไซส์นะครับ สำหรับยาง FALKEN นะครับซึ่งเราเป็นตัวแทนจำหน่ายอยู่ที่จังหวัดสุรินทร์ซึ่งท่านใดอยากได้ยางแบบสายโหดสายลุยนะครับผมแนว cross country นะฮะตัวหนังสือดำ นะครับผมตัวนี้ตอบโจทย์อย่างแน่นอนครับสำหรับยางสเปค สองแปดห้า เจ็ดห้า อาร์ สิบหก นะครับ ใส่แล้วดูหล่อดูรวยอย่างแน่นอนนะครับสำหรับยางนี้นะครับผมเป็นยางหายากนะครับ แต่เรามีจำหน่ายนะครับผมสามารถสั่งจอง ผ่านทางช่องทางไลน์ร้านนะครับ หรือว่าเพจร้านของเราได้เลยนะครับอยากได้ยาง FALKEN ยางพรีเมียมยางคุณภาพนะครับนึกถึงวิเชียรรัมย์ยางยนต์นะครับศูนย์บริการยาง ครบวงจรนะครับผมยังไงฝากร้านเราด้วยนะครับ วิเชียรรัมย์ยางยนต์หนึ่งเดียวในภาคอีสานหนึ่งเดียวในจังหวัดสุรินทร์ฝากด้วยครับสวัสดีครับ ที่เรียบร้อยนะครับผมสำหรับยาง FALKEN นะครับผม ยางยอดฮิตนะครับผมสำหรับสายออฟโรดนะครับ นี่ขนาด สองแปดห้า เจ็ดห้า สิบหก นะครับผมรุ่น เอ็น ที ศูนย์หนึ่ง นะครับผมตัวนี้ก็เป็นยาง mud terrain นะครับผมสำหรับ สายออฟโรดนะครับที่ต้องการลุยๆนะคันนี้นะครับผมเป็นฟอร์นะครับผมตัว สี่คูณสี่ นะครับ เลือกใช้ยางแบบ อ่าเต็มแม็กพอดีนะครับผมเต็มซุ้มนะครับผม นี่ ล้อยาอ่า ยางราคาพิเศษนะครับ สองแปดห้า เจ็ดห้า สิบ นะครับใครในที่อยากได้ยาง FALKEN หล่อๆนะครับผมแบบไม่ซ้ำใครนะครับผมใส่แล้ว ดูรวยอย่างแน่นอนนะครับสำหรับยาง FALKEN เอ็ม ที ศูนย์หนึ่ง นะครับผม ยังไงก็ฝากร้านเราด้วยนะครับวิเชียรรัมย์ยางยนต์นะครับคิดถึงอยากคิดถึงวิเชียรรัมย์ ดับเบิลยู ซี อาร์ เอส หนึ่งเดียวในภาคอีสาน